กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าเอาอาสู่ขูสู่คนสู่หมองสู่บ่อนที่ติดตามรับชมซองสนีป่าพี่น้องพบพอกันคือเก่าเนี่ยบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ้ย เช้าแห้งอะไรเลยนี่แดดยังไม่ได้ขึ้นเลยพี่น้อง เฮาสิมารีวิวแม่น้องอาเนย เห็ดอยู่เห็ดกินอยู่ในครัวเนาะก่อนเฮาสิลงดำไห้ดำนาพี่น้องเอ้ยแม่น้องอาเนยกับเขาครัวสะก่อน นี่แม่น้องอันนี้เพิ่นปิ้งปลาพี่น้องเอ้ย
สบายดีป้าลุงมาเบิ่งแม่น้องน้อยเห็ดกินหยังแหน่เนาะแม่น้องน้อยปิ้งปลาโอ้ย ปลาปลานี่ก็สิเนียนมะเขือ
เนียนบะเขืออะไรเอาอันนี้ใส่บ่
แม่น้องน้อย แม่น้องน้อยอันขัวในอันมังมังอื้อนั่น
กว่านั้นบักเออใส่เนียนบะเขือพี่น้อง
แม่มันจังมันมันจังแซ่บ
เออมันจังมันจังแซ่บว่าซะพี่น้อง สูตรของแม่น้องอันเนยพี่น้องเลย
เออทับทอง
เออ ปิ้งปลาโตมันใหญ่พอมันน้องน้อยก็เลยตัดครึ่งตัดครึ่งก็ไม่เสียมันเด้ไม่เสียบเสียบ
อืมอืมอืม
ไม่ให้มันอ่อนเนาะมัน
ไผ่แม่นมันนั่นน่ะโพดบ่อืม
บ่ บ่ไหม้บ่ไหม้มึงเลย
บ่ไผ่มันอ่อนโพด
อ่อนพวกเราพอดีงามเรืองหัน
เออ
มันน้องเลยเห็นปลาตะกินคือยังนี่มันมันสิไผ่แห้ง
อืมอืมอืม
ไผ่มันกำลังเรืองแบบปลาตะกินแล้วนะแบบบ่ไหม้ก่อนสุกว่าจังซะ
อืม
ไม่สองโมงเลย
อืมหากะเจ็ดโมง
บอก เดินเข้าเรือลง
ซิละว่าตะกะลง พอแล้วสำเร็จน้องเลยก็สิตามมัน
อืม น้องอันนั้นก็ตาม
เด้อ
อันนี้ อันนี้เขาก็รู้เลยแหละหมอกระทะเนี่ยพี่น้องเอ้ย รู้แล้วก็เอามาขัวอันบักพริก
ขัวของแบบมันแห้งหั่นเด้ งามก็งามไปตะกิน
อืมจะมาเลืองหอม หอมห่อยๆพี่น้องเอ้ยหิวเข่าวเด้ คันเรื่องแบบนี้สนี่หิวเข่าวแต่เช้าเด้อพี่น้อง <laughs> อันนี้สิเป็นปลาของเขาเจ้า
มันมันได้แซ่บได้
สนี่ซื้อเขาว่าปลาของได้พี่น้องเลย สนี่ก็ซื้อมาเมื่อก่อน
ปลาปาก
ตัว
ปลาปากคอง
แม่นบ่ บ่ตัวนะเฮ้ยอาจสิเป็นปลาของ
มันแซ่บได้
อาสิมันอาสิแซ่บอยู่ ขึ้นผ้าขึ้นพ้นอย่าคือพ้นสิตกนั่นแหละพี่น้องเอ้ยมาให้ยังบ่ตก <coughs> เมื่อนี้เป็นวันผ่าเนาะ ชนี่ก็ทำแม่ก็สิลง ใส่บาตรแต่เช้าพี่น้อง เป็ดน้อยตอนนี้กำลังเห็ดกับเขาวกับน้ำอยู่พี่น้องเอ้ย เฮาสิเอาหยังไหนลงวัด
ปิ้งปลาแกงเห็ดละโง่
เนียนบักเขือ
เนี่ยมะเขือนี่แหละ
อืมพี่น้อง
นี่มะเขือนี่แซ่บแล้วนี่
อืม
ใส่ในมะอื้อน้ำ ตามแล้วก็มันจังมันเห็นถ้าแม่เห็ดดอกพี่น้อง
ชะนีอยากกินพี่น้องเอ้ยก็เลยส่วน แม่น้องอเนยว่าเนี่ยเนียนบักเขือกินนะว่ะ
เอาก็สิเนี่ย
นี่นะพี่น้อง ชะนีเป็นคนต้มให้เพื่อน เพื่อนก็เป็นคนเนียนชะนีอยากกินดอกชะนีจังต้ม
เดี๋ยวเอาไปต้มมา
<laughs> ว่าไปตาหัวว่าพี่น้อง
แม่น้องอเนยกับหมากคือกัน เห็นเพื่อน
ให้มะเขือกระแสบเลยเนาะพี่น้องคำบ่มีหยังอยู่ยังกินเราก็กินเนี่ยมะเขือปิ้งปลามีเมนูอยู่ สามอย่างพี่น้องมีแกงเห็ดนะ แกงเห็ดละโงกพี่น้องที่ว่า เฮาไปขายบ่ได้หั่นแหละเฮาก็มาหนึ่ง หนึ่งแล้วใส่ตู้ไว้แล้วก็มาแกงต่อพี่น้อง แม่น้องอันนี้กำลังสิเอาอันหอมใส่พี่น้องเอ้ย มีหอมบัวหอม หอมบัวหอมป้อ
แม่หอมบัวหอมปอ
ปาดผักลงใส่
เอาละเอาเลยพัก
สุรสลงไปพี่น้อง ปลาแดกลงไป
มันเข้มพอ เอาอันนั้นอันนี้นะเห็ด
เพราะว่าเฮาเฮาเฮ็ดแบบว่าอยากจางๆพี่น้องเพราะว่าให้เฒ่าแม่กินน้ำเนาะ เฒ่าแม่เพิ่นก็อยากกินน้ำก็เลยเฮ็ดอีหยังก็ต้องใส่จางๆปลาแดกเป็นนัวก็ต้องใส่น้อยนึงน้อยนึงน้อยนึง
เพราะว่า มันเอาเนยใส่ข้าวคั่วได้สูตรมันเอา
เดี๋ยวนี้กินจางบ่เทือนเลยพี่น้อง กินน้ำยาจืด เขาบอกพริกก็มีเลย
แม่น้องเนยตำมักพริกอันนั้นใส่แล้วก็สิซีมันก่อน
อืม
แม่น้องเนยจีบพริกดิบเลยสะออนมันพริกดิบก็มีแต่หมากใหญ่ๆเลยจี
อืมอืม อืม พี่น้องอันนี้อันนี้ลงจังหันเด้อพี่น้องอันลงวันพระเด้ เฮาสิลงใส่บาตรพี่น้องเลย
แล้วเรียบร้อย
ไปแม่น้องกันเลย สินี่สิเป็นคนถือเองพี่น้องเลย พี่น้องอันนี้เฮาก็สิลงแล้วพี่น้องเลย มีอันแกงเห็ดละโงกแล้วก็ปิ้งปลาสุปเขือพี่น้องเฮาสิลงใส่บาตรตอนเช้ามื้อนี้วัน วันพระน้อยพี่น้องลงกระเทาแม่ถ้าแม่ถือติ๊บขาวติ๊บน้ำลงไปก่อนแล้วเฮาก็สิลงกำลังเพิ่น ลงสองคนกระเทาแม่พี่น้องเลย เปิดแล้ว
ปาสนีสิลงใส่บาตรพี่น้อง แม่น้องเอาเนยไปตากล้องให้เพิ่น ปาสนีแต่งตัวงามเนาะ
งามบ่
แต่งตัวงามงาม
ใจ พี่น้องอันนี้กับข้าว ตอนนี้สนีกำลังย่างพี่น้องเอ้ย ย่างลงวัด เบื้องหนึ่งเขาก็จับผ้าขาวแล้วเบื้องหนึ่งก็ ถือกล่องเองพี่น้องเอ้ยตอนนี้ผ่านหมู่บ้าน เพื่อนสนีกะ เพื่อนสนีกะสิต้องขามกับวัดพี่น้องเอ้ย กับบ่ไกลกันปานใด ต้องขามกัน ว้าเขาเจ้ามาเบิดเลยแซวๆอยู่ เขาแม่ก็ลงก่อนแล้วพี่น้องโอ้ย ปวดแขน หน้ากับท่านได้แล้วดอกพี่น้องขึ้นมา ขึ้นมาจากใส่บาตรตอนเช้าเฮาจังสิไปดำไห้ดำนาเนาะ เพราะว่า แม่พอน้องอเนยเพิ่นโดดโดดน้ำไว้ถาอยู่หน้าพุ่นแหละพี่น้อง กำลังสิย่างเขาวัดพี่น้องเอ้ย
แต่มาลองแต่แต่มันเป็นประเพณี แต่ว่า
ต้นนี้พะลำ
มันดีบ่มันก็ดีอยู่แต่สิบอกมันดีแบบ
แล้วต้นบักหนอดพี่น้อง
วันนี้ข้อที่สิบเอ็ดบาทนี่ ก่อนสิเข้าบ้านหรือสิเข้าในข้อข้อที่สิบสองข้อที่สิบสามน่ะ เข้าใหม่ผลไม้ใหม่ออก
อาหารการกินพี่น้อง
ให้เอาไปถวายผู้มีมีศีลก่อน เออเห็นว่าสมัยก่อนเนี่ย
ใส่ข้าวแห้ง
มักแตงเกิดใหม่ๆเพิ่นจะเอาผ้ามาปกไว้เพิ่นย่านลูกหลานเห็น เพิ่นจะเอาไปถวายพระ ลูกจะมากิน พี่จะปิดปาก นี่บอกเลย มิจฉาทิฏฐิต่อไปคือความเข้าใจผิดต่อมา
ลงมาหอดวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
เข้าใจผิดแบบใดเขาเข้าใจว่าสิ่งสิ่งนั้นสิ่งเหล่านั้นนี่น่ะ จะเป็นผู้บันดาลให้เรามีสุขมีทุกข์
คนกับบหลายปานใด
น่ะเห็นบ่ แต่พระพุทธเจ้าว่ากรรมเกิดจาก ผัสสะ เห็นบ่ นี่ต้องเข้าใจนะอันนี้ข้อสิบสี่
สิเป็นแบบว่า ปฏิบัติแบบ
ผู้ใดอยากศึกษาเติมตื้มกับไปเข้าไปใน
พุทธจนะพี่น้อง
Google เด้อ เขียนว่าที่สิบสองสิขึ้นมาโลก แล้วเจ้าเขาไปศึกษาอยู่นั่นแหละ
อันนี้สิเป็นยายจื้น
แล้วเจ้าการศึกษาเราก็ไปนอก
ยายจื้นพี่น้องอัน พระอยู่สององค์
ไปนอกไปศึกษาเบิ่งเออว่ามันดีดีนะแต่เขาไปศึกษาเนาะ
พี่น้องตอนนี้ก็เริ่มใส่บาตรแล้วพี่น้อง
เส้นบีห้องไปอยู่ในไก่
ชะนี่ก็สิเขาไปใส่บาตรก็พี่น้องเอ้ยเมื่อนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี
สบายดีเนี่ยสบายดี
อ่ะสบายดีโฟกัส
โฟกัสสบายดีสบายดีบุญแน่มึงในที่หนาแน่มึงพุ่น
แน่บังป้าด้วยค่ะ
สบายดีสบายดีเด้อ
อื ม
เอาบุญน้ำกันเด้อ
อ่ะ อื
อืม
ม